อายุปนมัน
หกผมไป
หกปั๊มไป
หกผมไป
โหหกซับปั๊มไป
นั่งไง ไอ้มอชกไม้มัน
ติด
มาติด
บานติดเยยเยยเยยขแมบานติดติด
ดัง
สดับสดับสดับบาน อ่านบาน
เออ
ចាអូចំណាប់ណាស់អូនអាយុវ
อ่านบาน
ែង ឲ្យ សំណាង
ហើយ សបាយឯងមកខ្មែរសបាយអត់
สบาย
សបាយសបាយហើយ ដល់ខ្មែរអត់បានទៅស្គាល់ស្រុកហ្នឹងទេ
อืม <laughs>
អត់មានលុយតើលុយលុយស្រុកហ្នឹងណាស្រុកហ្នឹង ដែល
อืมที่ว่านะครับตอนนี้เนี่ยพี่หมออยู่ที่ตัว ศรีหนุวิวนะครับก็มาอยู่ที่ตัว พระพุทธรูปนะในวงเวียนของตัว เอกราชนั่นเองเนาะก็ได้มาพบปะกับ คนชราเพราะงั้นเนี่ยในสังคม ในอนาคตของเมืองไทยเราเนี่ยเชื่อได้เลยว่าคนชราจะมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะคนยุคพี่หมอคือห้าสิบปีนะตอนนี้เนี่ยก็ เตรียมละอีกห้าปีจะรับเงินชราภาพเพื่อนๆคิดว่าไงฮะเงินชราภาพเราจะเลือกได้หรือเปล่าเนาะพี่หมออยากได้บำเหน็จไม่ได้อยากได้บำนาญเนาะเงินชราภาพคนที่ยังไม่ถึงห้าสิบห้าเมื่อไหร่จะจะกู้ได้เงินชราภาพ คนของคนที่อายุต่ำกว่าห้าสิบห้าเมื่อไหร่จะได้คืนนะครับเรามารอลุ้นกันครับกับตัว นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ ตอนนี้พี่หมออยู่ที่ ศรีหนุวิลนะครับประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับไม่ได้ทิ้งไม่ได้ ปล่อยวางนะมีคนถามว่าพี่หมอไปเที่ยวหรอสามขอถึงไหนแล้วตอบนะครับว่าหลังจากที่พิธาได้เลือกตั้งแล้ว พี่หมอเชื่อว่าตัวพรรคของก้าวไกลเนี่ยน่าจะทำอะไรให้เราแน่นอนแต่ มันมีเรื่องที่สำคัญหรือไม่นะครับ กับตัวของพรรคนี้นะครับพรรคนี้นโยบายเขาคืออะไรแรงที่สุดก็คือแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองเราไปให้เขาแก้ไขตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมคิดว่าเขาจะแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองหรือแก้ไขประกันสังคมได้เร็วกว่ากันเนาะพี่หมอฝากไว้เลยเนาะว่าถ้าใครอยากให้นะครับแก้ไข ตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมให้สามารถเลือกได้บำเหน็จบำนาญได้สามารถที่จะ กู้เงินของเราเองได้หรือสามารถขอคืนเงินของเราได้ต้องยังไงฮะต้องออกมาเนาะเราจะมี เอกราชในประกันสังคมเหมือนวิมานเอกราชเนาะที่นี่ ก็ต้องทุกคนต้องออกมาใครคิดว่า เพื่อเออไม่ใช่เพื่อไทยก้าวไกลจะแก้หนึ่งหนึ่งสองหรือจะแก้พระราชบัญญัติประกันสังคมเร็วกว่ากันถ้าอยากให้นะครับ แก้ไข ตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับกดหัวใจรัวๆเลยครับ